สวัสดีครับ เรามาดูผลประกบคู่รอบ 8 ทีมสุดท้าย และก็รอบรองชนะเลิศของฟุตบอลยูโรปาลีกในฤดูกาล 2021 แล้วก็ 22 กันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะฮะก็จะมีไลป์ซิกครับจะเจอกับอตาลันตาแฟรงก์เฟิร์ตพบกับบาร์เซโลนาเวสต์แฮมจะพบกับโอลิมปิกลียงแล้วก็เอสซีบาก้าเจอกับแรนเจอร์นะฮะโดยที่ในรอบก่อนรองชนะเลิศเนี่ยเลกแรกจะเตะในคืนวันที่ 7 เมษายนฮะแล้วก็เลกที่ 2 จะเตะในคืนวันที่ 14 เมษายน ในขณะที่รอบรองชนะเลิศครับผู้ชนะระหว่างอาร์บีไลป์ซิกแล้วก็อตาลันตาจะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างเอสซีบราก้ากับแรงเจอร์นะฮะแล้วก็อีกคู่หนึ่งผู้ชนะระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดกับลียงฮะจะไปเจอผู้ชนะระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตกับบาร์เซโลนานะฮะโดยที่ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเลกแรกจะเตะในคืนวันที่ 28 เมษายนแล้วก็เลกที่ 2 เตะในคืนวันที่ 5 พฤษภาคมนะฮะก่อนที่จะไปเจอกันในรอบชิงชนะเลิศครับในวันที่ 18 พฤษภาคมนะฮะ